เหี้ย
เฮ้ยเฮียลืม
นี่นะครับ นะ
อ่ะได้ละ
เหรียญทั้งหมดที่ต้องใส่
เดี๋ยวกูช่วยไหมล่ะ ใส่
เออไอ้เหี้ยกูต้องใส่เบอร์กูอีก
เออเบอร์อะไรวะ
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
โอ้ยกูจำได้โอ
ใส่ผิด
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
เข้าคนอื่นเลยนะมึง
ลืมว่ะ
เพื่อเติม
<laughs> 055แต่ว่าไอ้สัตว์
กรุณาเลือกรายการที่โทรศัพท์เพื่อเติม
โอ้ยกูจำได้โอ ลืมว่ะ
เออ095อะไรต่อวะ เดี๋ยวเฮ้ยมันมีเครื่องกู
คนความจำสั้นไม่ผิดนะ
09
ต้องทดสมองไม่ใช่โทษกู
065 065 4
เอาเหี้ย
กรุณาเลือกรายการกรุณาใส่
462 เมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
5
หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมือ
462
462
ถือค่ะ
6 เอ้ย 1 6118
6 เออ
ไอ้เหี้ย
6118
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง ท่านต้องการเติมเงินในเครือข่าย
3
กูต้องการมาไงดอก
วันทูคอกรุณากดเลือกจำนวนเงินที่ต้องการ
200 200ไม่มี300
เน็ตหมดซื้อเน็ตเพิ่มจาก AIS True d t a c ได้แล้วที่ตู้บุญ
200 ภาษาอังกฤษ200 200
ใส่
เติม
จำไว้ความรู้สัตว์
กรุณาใส่ธนบัตรละลายจะหนึ่งใบ
ไอ้มีคนมองมึงอะไอ้เหี้ย
เรียกซามูไรนี่ว่ะ ครับหนึ่งเหรียญ
เร็วๆเดี๋ยวมันนี่นะเว้ย
รวยเลยไหม
เอาว่ะเอาว่ะ
มันยังไว้สัตว์160 150
หยิบมาทีเดียวเลย
140 130อะไรนะ
หยิบมาทีเดียวเลย
ยังไงอะ
ก็หยิบมาใส่มือทีเดียวเลยเอ้ยมันคายออกมาเท่าไหร่นะ10 บาท
ทำไมมันคล้ายออกมา
ใส่อีกใส่อีก
What the fuck
ไม่เอาเหรียญนั้นมั้งเหรียญนี้มัน ย่ำแย่
เหรียญยังแย่ก็มา
เฮ้ยเดี๋ยวลองใส่แรงๆเลยแบบเข้าไปแรงๆอ่ะ
ยังไงอะ
แบบ อันนี้ <laughs> อันนี้ไอ้เหี้ย
เอาเฮียใส่ไว้แรงไม่เข้า
อันนี้ ลองอันนี้แบบแรงๆอ่ะ มึงใส่ <laughs> เฮ้ยนี่
อ๋อ
อ๋อไม่เข้า
มันไม่เข้าไอ้ โอ้เสี่ยวมัน วูบ
<laughs> เหนื่อยไหมครับ
ชิว
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ยกไปยกมา
5 บาท จะเสียเวลาไปสัก
แล้วเหรียญ10ไม่มีเหรอ เออ ต้องเติมอีก100นะเนี่ย มึงเอาตังค์มาเท่าไหร่
320
320
สู้ต้อง
ค่าบริการ15 บาท แถมใส่ไม่เข้าอีกไอ้เหี้ย
เฮียมึงเป็นเฮียอะไร
ได้ใช้ตังกูได้ใช้ตัง
นะ
ได้ใช้ตังกูแล้ว
ดูกันนะ มันมีเหรียญที่ไม่แดกอย่างนี้จะครบไหมเนี่ย
ก็ใช้เงินกูไงไอ้เหี้ย
ไม่อยากใช้เงินมึงอะสกปรก
แล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์
อีก5 บาทครับ สุดท้ายกูต้องเติมอีก
ระบบกำลังทำรายการกรุณารอสักครู่ค่ะ
เนี่ยเหรียญสกปรกไอ้เหี้ยมันไม่รับ
ดำเนินการเสร็จสิ้น ขอบคุณที่ใช้บริการบุญเติม
ซื้อเลย
กรุณาเลือก กรุณาใส่
สกปรก
กูจำได้ไม่ต้องบอก
หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมือถือค่ะ
เออ
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง
ไม่ต้องมามองจำได้ไอ้
เฮ้ย
หากถูกต้อง
เหี้ย
462
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมือถือค่ะ
462 เออ
กรุณาตรวจ
ผิดพลาดนิดหน่อย
ท่านต้องการเติมเงินในเครือข่ายวันทูคอ
100เดียว
เน็ตหมดซื้อเน็ตเพิ่มทาง AIS True d t a c ได้แล้วที่ตู้บุญเติม
มึงหุบปากดิเฮียกูแค่จะเติม
เร็ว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 
กรุณาใส่ธนบัตรช้าๆที
เงิน
มันไม่รับไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอาแล้วว่ะ
ละหนึ่งใบ
เอ้าอีเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็รับอยู่ดีๆก็ไม่รับมึงจะรับอะไรได้มั่ง กูก็ลีลาเหลือเกินนะครับ อันนี้จะ เอามาใส่รวมกันเป็น กูก็ค่อยไปหยิบ มันเฟี้ยวไงสัตว์มันได้ออกกำลังกายมันได้ขยับร่างกายอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
มึงดูดมา กูบอกแล้วใช่ไหมไม่ให้ดูดยา
เอามึงไม่แดกอีกเลย เออเอาเหี้ยอ๋อมันใส่แบบ
เร็วอะ
มัน
รับไม่ทันอะไรเงี้ย
โอ้ยดอก เออ
อ๋อพอดีนี่ว่า
พอดีนี่
พอดีเฮียอะไรมึงยืมมัน10 บาทไอ้20ไม่ใช่เหรอ
ก็ทำไม ใช่ไงก็
ระบบกำลังทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมมัน
ดำเนินการเสร็จสิ้น
มันมีค่าไอ้บริการไง
ก็นี่กูใส่ไปแล้ว315 บาท
เออ
ตอนนี้ก็เหลือ
กรุณาเลือกรายการกรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมือถือค่ะ
ไม่ใช่ 5 บาทอะเหลือ 20 มันเติม5 บาทไม่ได้เฮีย
กรุณา ท่านต้องการเติมเงินในเครือข่ายวันทูคอ
อ่ะ
เน็ตหมดซื้อเน็ตเพิ่มทาง AIS True d t a c ได้แล้วที่ตู้บุญเติม
มึงเหลือกี่ บาท
กรุณาใส่ธนบัตรช้าๆทีละหนึ่งใบ
มึงใส่แต่ เยโด นี่มันผู้เสียสละ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
เอ้ยระวังมันตัดนะเว้ย
ทำอะไรอ่ะ
วางไว้ไง มือไม่พอ อีก2 บาทได้อีก2 บาทได้
นี่ไงเหรียญห้า
เอาไปใส่ไป ใส่แบงค์ดิเออ
อะไรนะ
ใส่ในแบงค์ไง เออเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันติดไอ้เหี้ยมันไม่ลง
ไอ้เหี้ย ทำไงอะ พอใส่ดอกไม้ใส่ไม่ได้นะเว้ย นี่
เนี่ยหลุดมาแล้ว
มึงไม่ใส่ในเหรียญนะไอ้เหี้ยมันไม่รับไอ้ควาย
เราต้องไปแรง
มันโง่อย่างวะ กูไม่ให้นะไอ้เหี้ย
ๆออกมาไอ้เหี้ย ออกมา ตู้ไปฟังไหมเนี่ยไอ้สัตว์เดินคดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่รู้เลยสัตว์ มีกล้องจำปิดนะที่เครื่องอ่ะบอกเลย
มันดึงออกไม่ได้มันติดตูดนี่ว่ะ
ที่ตู้มีกล้องจำปิดนะ
เนี่ยใส่ตรงนี้ก็จบ
เออไม่ใส่ในแบงค์ไว้เหี้ย
ระบบกำลังทำรายการ
เรียบร้อย
ถูด้วยสัตว์ของใคร
กรุณารอสักครู่
ถุงยาง
ไม่เติมเงินมั้ง
แค่เนี้ยไอสัตว์เสียเวลา
แค่เติมเงินเติมโคตรนานเลยเหี้ย
เดี๋ยวเจอกันอีดอกไปละ